อะไรมาพูดกับหนูแบบนี้ ตัวเองเนี่ยอ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ ยังมีหน้ามาสอนหนูอีกเหรอ
ก็เพราะพ่อไม่จบละสิพ่อไม่อยากให้แกเป็นเหมือนอย่างพ่อนี่
ได้ งั้นพ่อก็คอยดูแล้วกัน ว่าระหว่างพ่อกับหนูเนี่ยใครมันจะได้ดีกว่ากัน
เอ รอก่อนรอด้วย
ลูกค้าใครวะ ลูกค้ากูเองอะพวกมึงออกไปก่อนปะ
อยู่ตรงไหนคะ เก่งจังเลย
พ่อ
กลับมาแล้วเหรอลูก เหนื่อยไหม
พ่อพูดถูกหมดเลยอะ หนูมันทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง คบเพื่อน เพื่อนก็พาไปทางผิด หนูท้องอะพ่อ ท้องกับใครก็ไม่รู้อะ
อย่างน้อยลูกพ่อก็ ทำงานส่งตัวเองจนเรียนจบ
พ่อรู้ได้ยังไงอะ ว่าหนูเรียนจบอะ
ชาวบ้านเขามาบอก งานรับปริญญาลูกอะ พ่อก็ไปนะ
พ่อไปงานรับปริญญาหนูด้วยเหรอ ทำไมหนูไม่เห็นพ่อเลยอะ
พ่ออยู่ข้างหลัง ต้นไม้ใหญ่ พ่อเห็นลูกพ่อ สวยที่สุดในงานเลย
พ่อ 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 พ่อตื่นมาคุยกับหนูก่อน พ่อ พ่อ หนูอยู่นี่ไง หนูอยู่ตรงนี้แล้วหนูกลับมาหาพ่อแล้วไงพ่อตื่นมาคุยกับหนูก่อน พ่อ